และของแถมสุดพิเศษจากเรานะคะ นี่เลยกล้องบันทึกหน้าหลังยี่ห้อ เจ็ดสิบ ไมล์มูลสวัสดีค่ะ วันนี้กวางตุ้งกับเพชรนะคะ อยู่ที่ MG เอริสสาขารังสิตนะคะ วันนี้มีเตรียมรถนะคะ ส่งมอบ MG ES สีแดงคันนี้
กันนะคะว่าลูกค้าท่านนี้ได้โปรโมชั่นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากจุดแรกเลยก็คือส่วนลดของเจ้ารุ่นนี้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท หรือจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีของแถมที่เรามอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
จากส่วนลดเงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ ลูกค้ายังได้กันสาดนะคะ ลูกค้า request เป็นแบบขอบโครเมียมเราจัดให้เลยค่ะ พร้อมถาดท้ายเข้ารูปแบบตรงรุ่น และของแถมสุดพิเศษจากเรานะคะ นี่เลยกล้องบันทึกหน้าหลังยี่ห้อ เจ็ดสิบ ไมล์มูลค่า หกพัน บาท พร้อม memory card เดินสายแบบ wiring เก็บสวยงาม
สำหรับลูกค้านะคะที่อยากออกรถเดือนนี้ รุ่นนี้เราจัดให้โปรโมชั่นเดียวกันเลยค่ะ ฟรีค่าจดทะเบียน พรบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ มาแต่ตัวรับรถกลับบ้านไปได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย